นี่คือ สูตรสำเร็จ สิบ ประการสำหรับการมีความสุขในโลกปัจจุบัน ที่เน้นความเรียบง่ายความหมายและสมดุลในชีวิตยุคดิจิทัล หนึ่ง รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเข้าใจความต้องการ แรงจูงใจ และขีดจำกัดของตัวเองยิ่งรู้จักตัวเองมากเท่าไรยิ่งใช้ชีวิตได้ตรงจริตมากขึ้น สอง ยอมรับและให้อภัยตัวเองความผิดพลาดเป็นครู อย่าติดอยู่กับอดีตแต่เรียนรู้จากมันแล้วปล่อยวาง สาม รักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายเลือกอยู่กับคนที่ให้พลังบวก และกล้าห่างจากคนที่ดูดพลังชีวิต สี่ อยู่กับปัจจุบันฝึกสติไม่ว่าจะเป็นการเดินกินหรือหายใจเพื่อดึงตัวเองกลับมาที่ตอนนี้ ห้า พักจากโลกดิจิทัลเป็นระยะการเสพข้อมูลมากเกินไปทำให้จิตใจว้าวุ่น ลองดีท็อกดิจิทัลเป็นช่วงๆเพื่อรีเซ็ตสมอง หก มีเป้าหมายชีวิตที่ใหญ่กว่าตัวเองคนที่มีเป้าหมายจะรู้สึกมีคุณค่าแม้ในวันที่เหนื่อยล้า เจ็ด ขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิตความสุขไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป บางทีแค่กาแฟแก้วหนึ่งหรือเสียงหัวเราะของคนที่รักก็เพียงพอ แปด ดูแลร่างกายเหมือนดูแลใจการออกกำลังกาย การนอนหลับและการกินที่ดีเป็นพื้นฐานของความสุขที่ยั่งยืน เก้า เรียนรู้อย่างต่อเนื่องโลกเปลี่ยนตลอดเวลา คนที่เรียนรู้ไม่หยุดจะปรับตัวได้ดีและมีความมั่นคงภายใน สิบ ให้และแบ่งปันโดยไม่หวังผลความสุขที่แท้จริงมักเกิดตอนที่เราได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น